ก็คิดว่าเป็นรถของมันอ่ะพี่ ใช่ใช่ คนเดียวแต่ว่ามันต้องมีคนมาด้วยมันน่าจะจอดรถอยู่ในซอยนั้นอ่ะ
ครับเอ่อทราบข่าวว่ารถหายเนี่ยเอ่อหายยังไงครับในระหว่างที่เกิดเหตุครับเล่าให้ฟังหน่อย
ค่ะ ก็มาจอดตรงเนี้ยค่ะ
ครับ
หกโมงครึ่งค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วพอรู้อีกทีหนึ่งมารู้ตอนสี่โมงเย็นค่ะ
ครับ
ว่ารถหายแล้ว
ครับ
ทีนี้ก็ไปแจ้ง ไปขอกล้องดูจากเทศบาลนะคะ
ครับ
เทศบาลตำบลบางกะดี ก็ได้กล้องมาค่ะ ก็รู้รูปพรรณคนร้ายค่ะ
ครับ
ใส่เสื้อแขนยาวสีดำ
อืม
สวมหมวกกันน็อกค่ะ
ครับ
แล้วก็
อืม
ก็มานั่งทำไปนั่งคร่อมรถอะค่ะ แล้วก็ขี่รถลงไป
อืม อืม
ลงไปแล้วก็ไปอยู่เทิร์นเนี่ยค่ะ ซอยไฟแดงข้างหน้าเนี่ยค่ะ
อืม ไฟแดงกับเราข้างหน้าครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ขี่มุ่งหน้าไปทางตลาดฐานเพชรอะค่ะ
อืม อ๋อที่เราเอารถมาจอดเนี่ยเรามาจอดเพื่ออะไรครับเพื่อมาจอดทำไมตรงเนี้ยครับ
เออลูกชายไปโรงเรียนอะค่ะ เอามาจอดทิ้งไว้ตรงหน้าร้านนี้ทุกวันค่ะ
อ๋อ อ๋อแล้วแล้วเอ่อในระหว่างที่จอดอะใครใครขับรถคนมาจอดครับ
ลูกชายค่ะ
อ๋อลูกชายมาจอดตรงนี้อ๋อ หลังจากนั้นก็คนร้ายก็ขโมย
ค่ะ
อืมเอ่อรถที่หายไปเนี่ยเราเรามีความเดือดร้อนอะไรไหมครับ
ค่ะ ก็เดือดร้อนอะค่ะ ลูกชายต้องขี่รถไปโรงเรียนน่ะค่ะ
ครับอืม เอ่อ ในระหว่างที่หายเนี่ยเอ่อเราอยากจะฝากถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจอะไรไหม
ค่ะ ก็อยากให้ตำรวจช่วยประสานงานอะค่ะ ว่าให้จับคนร้ายให้ได้อะค่ะ
ครับ
เพราะว่าแถวนี้หายหลายคันแล้วอะค่ะ
อืม อ๋ออ่ารถรถทะเบียนยี่ห้ออะไรสีอะไรครับ
ค่ะ เวฟ ร้อยยี่สิบห้า สีน้ำเงินดำค่ะ
ครับ
ทะเบียน แปดเก้าเจ็ด อะค่ะ
อืมแต่แต่ติดแผ่นป้ายทะเบียนไหมในในรถเนี่ย
ไม่ได้ติดค่ะ
อ๋อไม่ได้ติดนะครับ อ๋อซื้อซื้อมานานแล้วเหรอครับ
ค่ะ ซื้อมานานแล้วค่ะ
อ๋อ ครับ เราก็มีความเดือดร้อนเมื่อรถจักรยานยนต์หาย
ค่ะ
อ๋อแล้วเราทำงานอาชีพอะไรครับ
หนูเป็นแม่บ้านค่ะ
อืมครับ ปกติจอดตัวนี้บ่อย
ค่ะ
อืมแถวนี้มีมีรถมอเตอร์ไซค์หายบ้างไหม
มีอยู่นะคะ เมื่อ สอง วันที่แล้วค่ะ ก่อนเกิดเหตุรถคันลูกชายค่ะ มีหายที่ตลาดปู่โพธิ์ค่ะ
อืม อ๋อแถวนี้นะ ครับผมครับโอเคขอบคุณมากครับ
รวมพูดถึงว่าวนะแต่ทีเนี้ยเขาอะจะรู้ว่ามัน
เออพี่ดูอยู่กล้องหนึ่งอะเห็นคนแต่ไม่ มัน
จะออกไปเดินมาจากตรงไหนแต่ไอ้บาร์คนเนี้ยมันเดินมาจากทางนาดาวันมันไม่ได้มาจากทางบางโป่ง
ไม่รู้ว่าใคร ก็ร้านขายยาหน้าพิทยาเนี่ย
เข้าใจป่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยดู เออคล่อมแล้วคล่อมรถแล้วเนี่ยมันคล่อมรถแล้วมันแทงแทงลงไป
อืม
ของ
มันเห็นได้ชัด
อ่าที่ว่ามันคนธรรมดา
มันเห็นชัดอะแต่มันใส่หมวกกันน็อกอะอาเข้าใจไหม
แล้วเมื่อกี้ที่พยาบาลบอกว่าหาเป็นตลอดเลยเวฟเวฟรถตลาดเวฟที่บางระดม
เออเออเออ
เออหาแต่เวฟ
พี่น้ำเดี๋ยวพี่น้ำถ่ายวีดีโออะไรที่ไหนพี่
อันนี้บอกหามันมืออาชีพถ้ามันมืออาชีพแต่กี่นาทีเองมันเอาไปเนี่ยมันมืออาชีพ
ตอนมันแทงรถติดมองไม่เห็นไง มันแทงในช่วงรถรถที่บังเนี่ยมันแทง
เนี่ยดูเดี๋ยวแบบตอบมันเหมือนแทงอะไรแล้วมันออกเลยนะมันเลี้ยวมันกลับ เนี่ยซูมมันอยู่กับนี้แบบนี้นะ มันก็ใส่หมวกกันน็อกเลยนะ